ตรงนี้นี่จะเป็นน้ำทะเลนะครับ เป็นเป็นน้ำทะเลจากอ่าวคุ้งกระเบนนะครับนี่ฮะที่นี่ก็จะมีเป็นหอยนางรมด้วยนะฮะ ตัวละเก้าสิบบาทถ้าเป็นๆเลยครับตรงนี้ ใหญ่ไหมหอยนางรม
ตัวใหญ่
โอ้หอยนางรมเป็นๆ
แต่ว่า ชอบกินแบบซีฟู้ดนะคะ
อืม
ไม่ได้ชอบแบบพริกเผาอะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนนะ
อืม เต็มปากเต็มคำ
อันนี้คือตัวใหญ่มาก
นั่นเดี๋ยวใหญ่ใหญ่ อืม ถึงแล้ว เออ นาราฟาร์ม
นี่เคยซื้อไปแล้วรอบหนึ่งอร่อยมาก
ใช่
ไข่ดองไข่เยอะมาก
เออที่นี่แหละนาราฟาร์มปูนิ่มจันทบุรี อ่า
ไข่เยอะ
คราวที่แล้วนี่เป็นพวกน้ำพริกนะนะ น้ำพริกไข่ปูอร่อยมากเดี๋ยวลงไปดูกันจอดรถกัน
บอกแล้วอย่าจอดรถ
สวัสดีครับอยู่ผม BrightPatalon นะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่นาราฟาร์มปูนิ่มจังหวัดจันทบุรีนะฮะ ก็ที่นี่ก็จะมีพวกปูนิ่มเป็นเหมือนเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้วยฮะอ่าของพวกการเพาะปูการอะไรพวกนี้การลอกคราบอะไรเนี้ยมันจะมีด้านนู้นหมดเลย แล้วก็มีน้ำพริกที่นี่เด็ดมากแล้วก็พวก เป็นเหมือนอ่าน้ำพริกไข่ปูอะไรพวกนี้โหแบบคราวที่เราซื้อไปยังเสียดายอยู่นะซื้อไปน้อยไปหน่อยอร่อยมาก วันนี้ก็เลยกลับมาซ้ำกันนะฮะ เดี๋ยวไงเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในครับผมไปครับ อ่าไปเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเดินตามมาม้าไปเลย นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับ มีที่นั่งกินด้วยนะข้างในอ่ะแบบบรรยากาศดีมาก เนี่ยค่ะเดินเข้าไปข้างในก่อนเลย อ่าให้เหมียวให้เหมียว ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับอ่า นี่นะฮะน้ำพริกไข่ปูครับคราวที่แล้ว นี่ เขามีให้ชิมด้วยนะเนี่ยตรงนี้อร่อยมาก น้ำพริกไข่ปูแล้วก็พวกปูไข่ดองนะฮะนี่มีให้เลือกหลายไซส์หลายขนาดเลย คราวที่แล้วใหญ่สุดนี่เป็นสองร้อยหกสิบบาทนี่ตัวนี้ที่เราไปเอาไปกิน ไข่เยอะมากฮะ <laughs> นี่นะฮะแล้วก็มีปูนิ่มนะฮะแต่ว่าวันนี้เหลืออยู่ไม่ถึงโลนะอันนี้เป็นปูนิ่มเป็นๆเลยนะ ปูเพิ่งลอกคราบกันเลยตรงนี้ อ่า นี่เราเตรียมข้าวมาเรียบร้อย <laughs> มามาซื้อข้าวมาเรียบร้อยใช่ไหม กะว่าซื้อนี่ฮะน้ำพริกไข่ปูแล้วก็เป็นพวกปูนิ่มกินที่นี่เลยนะมีที่นั่งอยู่นี่ บรรยากาศดีมาก มีปลาให้ดูด้วยนะฮะข้างล่างนี่นี่นี่
นั่งดีๆนะ
อ่าให้อาหารปลาได้ด้วยนะ
เฮ้ยน้องเอารองเท้าวางนี้ดีกว่าเดี๋ยวรองเท้าร่วง
เออถอดรองเท้าก่อนดีกว่า
เออเดี๋ยวรองเท้าร่วง
เนี่ยที่นี่ก็จะมีเป็นหอยนางรมด้วยนะฮะ ตัวละเก้าสิบบาทถ้าเป็นๆเลยครับตรงนี้ ตัวใหญ่ๆนะอันนี้ก็เป็นปูนิ่มหมดเลยใช่ไหมพี่ในนี้
ค่ะปูนิ่มหมดเลย
อืม นี่ฮะ บรรยากาศดีมาก
ปลายสะพานจะเย็นมากเลย
ฮะเดี๋ยวเราเดินไปปลายสะพานก่อนไปเดินไปเลย
มีของมานั่งกินตามสบายเลยนะ
ครับเดินไปเลยลูกไป ผมเตรียมข้าวเปล่ามาเรียบร้อยแล้ว <laughs> เอามากินกับน้ำพริกเนี่ย
ข้าวเปล่าก็มีให้
ครับอ๋อมีด้วยเหรอโอ้คราวที่แล้วไม่มีไง คราวที่แล้วลุงบอกยังไม่หุงข้าว ครับ นี่ฮะบรรยากาศลมลมลื่นนะลมลื่นมากอากาศเย็นอากาศดีเลย ลมเย็นมาก มาม้าอ่ะเดี๋ยวไปเอาน้ำพริกกันอ่ะอุ้มนิดนึงค่ะ อ่าเจ้าเอ๋ยเดี๋ยวมานะ
มานี่มานี่
อ่านี่นะครับหอยนางรมฮะ เดี๋ยวเราเอามากินนักสองตัวก่อนนะ สดๆเลยใช่ไหมครับพี่อันนี้
ค่ะสดจริงๆเลย
เป็นๆเลย
เป็นๆกำลังอาปากเลย
อ่าเดี๋ยวพี่เขาเลือกให้แล้วก็จะจัดการให้หมดเลยนะ พวกซีฟู้ดอะไรพวกนี้นี่พี่ก็มีให้นะ
มีค่ะพร้อมเลยค่ะน้ำก็ฟรีค่ะ
อ่ามีซีฟู้ด เพราะว่าผมชอบกินกันแค่ซีฟู้ดไงพวกไอ้กระถินแล้วพวกนี้ไม่ค่อยชอบน้ำพริกเผาอะไรนะ
ใช่มันธรรมดาเขาไม่กินก็ถึงกันแล้ว
อ่าผมผมชอบกินกับซีฟู้ด
ตัวมันใหญ่นี่มันมันเขากินก็ถินมันมันแย่งรสชาติหมด
ฮะ
เดี๋ยวจะหาตัวใหญ่ให้ มีที่เตือกแค่เนาะ มีที่เตือกตัวใหญ่
<laughs> โห
มา <laughs> ที่แรกนี่
นี่นี่วันเดียวก็หมดแล้วใช่ไหมพี่อย่างเงี้ย
ก็ธรรมดาก็วันเดียวสองวันนะคะ
อืมวันสองวันนี้ก็หมดแล้วนะ
อ่า
นี่ก็จะเป็นพวกปูนิ่มนะฮะที่อยู่ในไอ้กล่องไอ้กล่องนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
กล่องปูนิ่ม
เป็นอ๋อก็คือกล่องปูนิ่มธรรมดาเป็นกล่องเก็บ
ค่ะกล่องปูนิ่มแต่มีปูทุกกล่องค่ะ
อ่ามีปูทุกกล่องเลยนะตรงนี้
เขาหลอกขาดจะเห็นสองตัว
อืม โอ้นี่นะฮะ
นี่จะมีเอ็นค่ะ
อืม
แล้วแล้ว ปึ๊บ
นี่ฮะโอ้ไซส์ใหญ่ๆเลยฮะ
นี่ต้องล้างน้ำจืดก่อน
อืม อ๋อปกติพวกนี้มันก็ล้างน้ำจืดได้ใช่ไหมพี่
ล้างน้ำจืดได้ค่ะ
อ๋อไม่เหมือนพวกปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อ่าถ้าล้างน้ำจืดแล้วอ่ะเราไปแช่ไว้จะไม่อร่อยแล้วนะ
อ๋อแต่ถ้าล้างน้ำจืดแล้วต้องกินเลยใช่ไหม
เรากินเลยจะอร่อย
อ๋อ
อันนี้จะติดเอ็นนะ
ฮะ เราเอาซีฟู้ดเดี๋ยวผมเอาไปกินตรงนู้น
ค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำฟรีเลยค่ะ
ฮะ อืมอันนี้เป็นๆเลยใช่ไหมครับเนี่ย
เป็นเลยค่ะ
อืมมันจะมีเอ็นอยู่ด้านล่างนะอันนี้
ค่ะ เอ็น
พี่เขาก็หั่นให้อยู่ตัดให้อยู่นะตัดตรงเอ็น
นี่ เอ็นจะหลุดแล้วติดนิดๆเอง
ฮะ
ค่ะจะไอ้ตวงค่ะ
อ่าขอบคุณมากครับ อ่าเดี๋ยวไปกันก่อนเอาไปให้ แม่แอนกินกันเดี๋ยว
<laughs> เดี๋ยวไปเดี๋ยวยิบน้ำจิ้มเลยค่ะ
ครับ มาม้าหอยนางรมมาแล้วนี่นี่ โอ้โหใหญ่กว่าฝ่ามือฮะ อันนี้ตัวละเก้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาน้ำจิ้มอีกที นี่ค่ะ
โห
โอ้
<laughs> อยากกิน
ตัวใหญ่
โหลมเย็นลมเย็น
หน้าเด็กๆอ่ะ
ตัวใหญ่ไหมนี่อ่ะจ้องพันดูใหญ่ไหมหอยนางรม
ตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่เหรอใหญ่มากไหม
ตัวใหญ่
อืมตัวใหญ่เนาะโอ้ตัวเบลเลอร์นะพี่ขุนเนาะ อ่ะเดี๋ยวให้หมาม่ากิน
อ๋อเหรอมีเลือดด้วยเหรอไหนเลือดมันล่ะมันยังไม่เห็นเลย
อืม ไม่มี อันนี้ล้างน้ำจืดมาแล้วแต่ว่าถ้าล้างน้ำจืดแล้วเก็บไว้จะไม่อร่อยแล้วล้างน้ำจืดเสร็จต้องกินเลย อันนี้พี่เขาบอกมานะนี่อีกตัวนึงกำลังทำอยู่ เดี๋ยวเราเอาน้ำพริกด้วยฮะ
ค่ะเปิดตู้ดูได้เลย
อ่าเอาน้ำพริกอันใหญ่อันนึงนี่อร่อยมากกินกับข้าวข้าวสวยเนี่ยอร่อยมากนะฮะนี้ น้ำพริกไข่ปูนาราฟาร์มนะครับ แล้วก็พวกปู นี่ปูไข่ดองเดี๋ยวเดี๋ยวเราเอา เอาไซส์ใหญ่สุดแล้วก็นี่มีสองเจ็ดใช่ไหม
สองเจ็ดสองยี่
เราสองเจ็ดแล้วกันเอาไซส์ใหญ่สุดก่อนเลยอันนึง อ่า เหมือนกันแหละอ่าอันนี้ โหต้องรอละลายนะฮะเดี๋ยว ตรงนี้นี่จะเป็นน้ำทะเลนะครับเป็นเป็นน้ำทะเลจากอ่าวคุ้งกระเบนนะครับ เป็นน้ำทะเลหมดเลยก็นี่หอยนางรมนี่เต็มเลย อ่า นี่ฮะอีกตัวหนึ่งป้าเขาเอามาให้แล้วนะครับ นี่ขอบคุณมากครับป้า
ค่ะค่ะค่ะ
นี่
เฮ้ยไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวดู
แล้วไปตักข้าวได้เลยค่ะไม่พอตักข้าวได้เลยค่ะในหม้อ
อ่า อ๋อไม่รู้ว่าวันนี้มีข้าวเนี่ยซื้อข้าวเซเว่นมาเมื่อกี้ <laughs> ครับป้าขอบคุณมากครับนี่นะฮะมีน้ำพริกน้ำพริกไข่ปูนะฮะอันนี้สองร้อยห้าสิบบาทกระปุกใหญ่นะฮะทีเด็ด
ไปเอาข้าวในหม้อเลย
มานี่มานี่
เลยบอกให้ ก็ปู
หมด เอามานี่มาตรงนี้เดี๋ยวมา
ปูไข่ดอง
มาตรงนี้
อืมมันมีสองตัวนะด้านละเนี่ยสองร้อยกว่าบาทเนี่ยสองร้อยเจ็ดสิบไอ้ไซส์เล็กก็มีนะสองร้อยยี่สิบบาท
เอ้ยอยากกินนะ
ก็นี่ฮะอีกตัวหนึ่ง โอ้โห
อ่ะพี่ขุนมา
เนี่ยน้ำพริกไข่ปูของที่เนี่ยจะเป็นไข่ปูนะเป็นไข่ปูกับเนื้อปูมามาทำมาผสมมันใช่ไหมปั่นเหรอหรืออะไรเขาก็ไม่รู้นะแต่อร่อยมากอ่ะ
แล้วก็มีพริก มีกระเทียมอะไรอย่างเงี้ย
อืมกินอ่ะข้าวเปล่านี่ก็อร่อยนะไอ้ตรงเนี้ยอร่อยจริงๆ
อร่อยไหม
อืม
อร่อยไหม
หอยนางรมฮะหอยนางรมอ่ะมะ
หืม
โหลมเย็นดีเนาะ
โอ้
ข้าวไม่พอไปตักได้นะครับวันนี้เราไม่รู้ว่าป้าเขาหุงข้าวไว้ด้วย วันนั้นมาข้าวหมดนะ นี่ด้วยฮะมีที่นั่งเล่นเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยนะ
นู้นอ่ะ
ตรงนี้นี่ถ้าเกิดอยากรู้อะไรเกี่ยวกับพวกปูนิ่มอะไรเงี้ยสามารถสอบถามป้าได้เลยนะฮะตรงนี้มันเป็นเหมือนมาศูนย์การเรียนรู้ด้วยอะไรเงี้ย ตรงนี้จะเป็นน้ำทะเลทั้งหมดมีให้อาหารปลาด้วยนะตรงนู้นเดินเดินไปได้ มีอาหารปลามีอะไรอย่างเงี้ยให้ได้เลยห้องน้ำก็มีห้องน้ำอยู่ด้านนู้นนะฮะเดินขึ้นไปข้างบนนิดเดียวที่จอดรถก็สะดวกดีครับ นั่งเล่นนั่งกินได้เลยนะตรงนี้ หอยนางรม
ชอบกินหอยนางรมแต่ว่า
หอยนางรมเป็นๆ
ชอบกินแบบซีฟู้ดนะคะ
อืม
ไม่ได้ชอบแบบพริกเผาอะไรเงี้ยแล้วแต่คนนะ
อืม
มันจะดิบ
เต็มปากเต็มคำ
อันนี้คือตัวใหญ่มาก
นั่นเดี๋ยวใหญ่ใหญ่ อืมวับ
เป็นไรไอ้ตู
อืม
อย่าพูดอย่าพูดไอ้ไม่เพราะ
เออขอโทษ
เออ เป็นไงบ้างหมอ โหเต็มปากเต็มปากพูดไม่ได้ครับพูดไม่ได้ครับเต็มปากอร่อยไหมเป็นไงบ้างครับ ยังพูดไม่ได้อยู่ <laughs> เป็นไงเป็นไง
หวานแล้วก็กรอบค่ะ
มันมันกรอบด้วยเหรออืม
แต่ว่าอืม หวานแล้วกรอบแบบว่าถ้าตัวใหญ่ตรงเอ็นมันก็จะแบบเหนียวเหนียวหน่อย
อืมเอ็มมันหนึบหนึบใช่ไหม
อืม
มันไม่ได้เหนียวมันหนึบหนึบปะหรือเหนียว
สำหรับเขานะก็คือมันก็จะเหนียวเหนียวหน่อย
อืม อ๋อ
ตรงเอ็นมันอะ
แต่สำหรับเขาหนึบหนึบไงฟันเขาแข็งแรง <laughs>
แต่ว่ามันกรอบ
ไข่ปู เนื้อนี่มันจะเป็นเนื้อปูด้วยโอ้ไม่อย่าไปแย่ง เออพี่หุ่นเอาให้น้องหน่อยเดี๋ยว เออเอาให้น้องเออเก่งมากนี่ฮะ
อยู่ไหนอีก
โอ้นี่ไง